สวัสดีครับผมประยุทธ์สาริมานครับ วันนี้อยาก จะพูดเรื่องท่าทีในการนมัสการพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่คริสเตียนควรกระทำ คริสเตียนไม่สามารถจะละเลยเรื่องการนมัสการได้คริสตจักรไม่สามารถละเลยเรื่องการนมัสการ การนมัสการ จึงเป็นเครื่องมือวัด สิ่งหนึ่งในชีวิตของคริสเตียน หากเราเป็นขาดการนมัสการพระเจ้าคริสตจักรก็ไม่สามารถเจริญเติบโตขึ้นไปได้นั้นการนมัสการนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่เราจะต้องให้เติบโตขึ้นเหมือนกับการเติบโตฝ่ายวิญญาณเหมือนกัน ดังนั้นการเข้ามาหาพระเจ้าก็ต้องเตรียมชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถนมัสการพระเจ้าได้ถูกต้อง นะครับมีหลายครั้งที่เรามาหาพระเจ้าอย่างไม่สมควรการนมัสการนั้นก็ไม่สามารถที่จะถูกต้องได้ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ในมัทธิว 22 ข้อ 11 ถึง 12 ได้พูดถึงสิ่งหนึ่งก็คือการเข้าไปอยู่ในงานของพระเจ้าอย่างไม่สมควร ใช่ไหมครับก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะต้องเตรียมตัวของเรา เมื่อเรามาหาพระเจ้าเราต้องเตรียมตัวชีวิตของเราอย่างเหมาะสม การที่เราจะเข้ามาเฝ้าพระเจ้าประการแรกที่สุดคือเราก็ต้องเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เสียก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์ได้ไม่ได้บังเกิดใหม่เราก็ไม่สามารถนมัสการพระเจ้าได้ คนที่จะนมัสการพระเจ้าได้คือคนที่เชื่อวางใจพระเยซูคริสต์ก่อนเท่านั้นเพราะว่าคนที่จะมานมัสการพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าแล้วทรงพระชนอยู่และพระองค์ฟื้นคืนพระชนขึ้นมาและจะเสด็จกลับมาอยู่ภายหลัง อีกในไม่ช้านี้ ท่าทีในการนมัสการพระเจ้าจึงมีความสำคัญมากเมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์นั่นไม่ได้หมายความว่าเรานมัสการพระเจ้าโดยปริยาย การเป็นคริสเตียนไม่ได้หมายความว่าเราเป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องแล้วไม่ใช่เราต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเราเตรียมตัวที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเราควรจะมีท่าทีในใจอย่างไรบ้าง นะครับให้ผมมีโอกาสได้เสนอแต่ท่านประการที่หนึ่งนะครับเวลาเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเข้ามานมัสการพระเจ้าควรจะมีท่าทีแห่งการไว้วางใจพระเจ้า เราเข้ามาด้วยความไว้วางใจพระเจ้า เราเชื่อในพระเจ้าเราไว้วางใจพระเจ้าว่าพระองค์เป็นเหมือนกับ หลังคาที่คุ้มชีวิตของเราพระองค์เป็นเหมือนกับป้อมปราการที่ปกป้องชีวิตของเราไว้เราเข้ามาด้วยความเชื่อในพระองค์นะครับสดุดี 91 ข้อ 1 ข้อ 2 จึงบอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ก็จะทูลในร่มเงาขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ก็จะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจนี่คือท่าทีที่เข้ามาเฝ้าพระเจ้า เรามานมัสการพระเจ้าเพราะเราอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าผู้ทรงพระชนมาอยู่ภายใต้ ร่มเงาของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ของเรานี่คือท่าทีที่เรามาควรจะมีในใจของเรามาด้วยความรู้สึกที่อยากจะอยู่ ในท้องพระโรงของพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า นะครับประการที่สองท่าทีในใจที่เราควรจะมีก็คือเข้ามาโดยการวางภาระ ของเราลง วางภาระของเราลงไว้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า นะครับหากเราอยากจะมาหาพระเจ้าเราไม่ควรจะแบกสิ่งนั้นไว้เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่เราจะสามารถวางภาระลงได้ ในการนมัสการพระเจ้าเราไม่ควรจะแบกภาระของเราไว้แต่วางลงเราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยการวางภาระของเราลงนะครับเพื่อเราจะสามารถเชื่อวางใจในพระองค์ได้มากขึ้นดังนั้นบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักจงมาหาเราแล้ววางภาระลงนะครับวางแอกของเราลงมัทธิว 11 28-30 ก็สอนเราไว้อย่างนั้นดังนั้นเราควรจะมาหาพระเจ้าด้วยความไว้วางใจว่าภาระหนักของเราจะรับความช่วยเหลือ หลายครั้งในการนมัสการพระเจ้านั้น เราสามารถจะรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ภาระต่างๆของเราพระเจ้าก็จะทรงโปรดได้เข้ามาเกื้อกูลต่อชีวิตของเราประการที่3ที่เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าสิ่งที่เราต้องมีท่าทีในจิตใจคือเข้ามาโดยการพึ่งพาพระเจ้า เราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าสงบคอยท่าพระองค์รอคอยพระองค์รอคอยความรอดที่มาจากพระองค์พึ่งพาพระหัตถ์ของพระองค์พึ่งพาในพระกรุณาของพระองค์ นี่คือท่าทีที่เราควรจะมีต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าพระเจ้าของเราเต็มไปด้วยพระกรุณาดังนั้นเราเข้ามาด้วยใจที่ปรารถนาจะพึ่งพาในพระกรุณาของพระเจ้า สดุดี62ข้อ1ข้อ2จึงบอกไว้ว่าจิตใจของข้าพระองค์สงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียวความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์เท่านั้นทรงเป็นพระศิลาเป็นความรอดของข้าพเจ้าเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวใหญ่โตนี่คือสิ่งที่เราควรจะมีใจของเราประการที่4เข้ามาโดยการที่เรามีเสรีภาพมีอิสระภาพในการแสดงออก ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องแสดงออกอย่างถูกต้องมีเสรีภาพที่เราแสดงความรู้สึกต่อพระเจ้าเราอาจจะชูมือเราอาจจะร้องเพลงเราอาจ จะคุกเข่าให้เรามีเสรีภาพที่จะแสดงออก อย่างสุดกำลังต่อพระเจ้าของเราแสดงออกอย่างสุดกำลังเพราะว่าพระเจ้าสั่งให้เรารักพระองค์อย่างสุดใจของเราดังนั้นเมื่อเรามาหาพระเจ้าเราควรจะแสดงออกอย่างเต็มที่เต็มขนาดจากหัวใจของเรา เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ดาวิดนั้นเมื่อเขามาหาพระเจ้าเขามาด้วยเต็มกำลังของเขา ครับในพระคัมภีร์2 ซามูเอลบทที่6ข้อ5ได้บอกไว้บอกว่าดาวิดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลก็ร่าเริงอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยเต็มกำลังของเขาทั้งหลาย ด้วยการร้องเพลงด้วยการเล่นพิณเขาคู่พิณใหญ่ลำมนาและกระฉาบดังนั้นไม่ว่าเราจะเล่นดนตรีนมัสการหรือร้องเพลงนมัสการหรืออยู่ในที่ประชุมนมัสการเราควรจะแสดงออกด้วยเต็มกำลังของเราเราไม่จำเป็นต้องอายใครเพราะว่าเราไม่ได้ทำบาปเราไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดแต่เราทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ถูกตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยสุดกำลังของเราเหมือนดาวิดที่ เขาเต้นรำถวายแด่พระเจ้าด้วยเต็มกำลังของเขาสุดกำลังของเขาและดาวิดทรงรำถวายแด่พระเจ้าด้วยสุดกำลังของพระองค์2 ซามูเอลบท6ข้อ14ได้บอกไว้ดังนั้นนะครับดาวิดได้แสดงออกอย่างเต็มกำลังของเขา ดังนั้นในขณะที่ดาวิดทำอย่างนี้เราก็สามารถจะเลียนแบบของดาวิดได้ว่าเราสามารถจะสรรเสริญพระเจ้าสามารถแสดงออกอย่างสุดกำลังของเรา นะครับไม่จำเป็นต้องไปหวั่นเกรงวิตกว่าจะมีใครวิพากษ์วิจารณ์เราแต่จริงๆแล้วผู้ที่นมัสการอย่างนี้ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับสมัยดาวิดก็เหมือนกันก็มีคนหนึ่งที่เป็นภรรยาของตัวเองคือมีคาลเขาก็ได้ดูหมิ่นดาวิดเมื่อดาวิดได้แสดงออกต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยสุดกำลังของเขา พระคัมภีร์ใน2 ซามูเอลบทที่6ข้อ16ได้บอกไว้ว่าขณะเมื่อหีบของพระเจ้าเข้ามาที่เมืองดาวิดมีคาลที่ราชธิดาซาอูลที่เป็นภรรยาของดาวิดก็มองออกมาแล้วก็เห็นพระราชาดาวิดกระโดดโลดเต้นร่ายรำถวายพระเจ้านางก็มีใจหมิ่นประมาทนางก็มีใจหมิ่นประมาทนี่คือสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้แต่เราไม่สิ่งนี้ไม่ควรจะหยุดเราในการแสดงออกกับพระเจ้า นะครับควรจะเป็นสิ่งที่เราสามารถแสดงออกต่อพระเจ้าได้สุดใจของเราได้ ขอให้เราก้าวผ่านความเหนียมอายในใจของเราไปนะครับอุปสรรคที่สำคัญในการนมัสการพระเจ้าที่เราไม่กล้าแสดงออกก็คือความเหนียมอายเราอายที่แสดงออกต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าดังนั้นให้เราแสดงออกอย่างเต็มกำลังนะครับแล้วเราก็ไม่ควรจะไป ดูหมิ่นกันและกันในการนมัสการพระเจ้าแต่ละคนก็มีการแสดงออกที่แตกต่างกัน สุดกำลังของเราอยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงทราบดังนั้นสุดกำลังกับพระเจ้า ประการต่อมาก็คือเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยความจริงใจ เรามาหาพระเจ้าด้วยความจริงใจของเรา เราไม่หลอกพระเจ้าเราไม่ได้เล่นละครกับพระเจ้าและเรามาด้วยความจริงใจตั้งใจ สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงมาหาพระเจ้าด้วยความจริงใจที่อยู่ในใจของเราเหมือนยอห์นบทที่4ข้อ23บอกว่าเวลานั้นเข้ามาเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง ความจริงก็คือจริงใจของเรามีใจของเราให้กับพระเจ้าทั้งหมดประการต่อมาคือเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วย จิตวิญญาณของเรา นะครับพระคัมภีร์ก็สอนเราให้มาเฝ้าพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณเรามาหาพระเจ้าต้องมาด้วยจิตวิญญาณของเรามาจากภายในส่วนลึกของเรามาจากความคิดของเรามาจากความเข้าใจของเรามาจากใจของเราที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีความใกล้ชิดพระเจ้ามีการรู้จักพระเจ้าในชีวิตของเรา นะครับฟิลิปปีบท3ข้อ3จึงสอนเราบอกว่าเพราะว่าเราทั้งหลายเป็นพวกถือพิธีสุนัตแท้เป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ และอวดพระเยซูคริสต์ และไม่ไว้วางใจเนื้อหนังเพราะว่าข้าพเจ้าเองมีเหตุให้ไว้วางใจในหนังผู้อื่น ก็คิดว่าเขามีเหตุผลที่จะไว้วางใจในเนื้อหนังดังนั้นเรามาหาพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของเราไม่ได้มาหาพระเจ้าด้วยเนื้อหนังของเราภายในชีวิตของเราเต็มใจถวายแด่พระเจ้าของเราหมดใจแด่พระเจ้าเป็นจิตวิญญาณอยู่ภายในเป็นวิถีชีวิตของเราที่เคลื่อนไหวอยู่นะครับประการต่อมาประการที่7ก็คือเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยหมดหัวใจของเรา หมดใจยอมจำนนต่อพระเจ้าทั้งหมดนบนอบด้วยหัวใจต่อพระเจ้าทั้งหมดโดยไม่มีขึ้นเงื่อนไขแต่อย่างใดมาหาพระเจ้าทั้งหมดหัวใจของเรา ประชาชนของพระเจ้าควรจะเปรมปรีในพระเจ้าได้เต็มใจสมัครใจ